พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะเคยนั่งบ่ เรือใหญ่อยู่ประเทศไทยนี่
Anh anh chưa hai ngàn mấy, hai ngàn mấy, còn năm ngàn ở đây.
โอเค ตอนนี้กำลังไปไอคอนสยามตอนนี้
Tới đi qua cái chợ đêm cũng cũng là lâu. Ủa cái vé em cầm
ตอนนี้กำลังจะไปไอคอนสยามเด้อ
Ủa không nói chung. Ấy, anh anh tưởng ông nói là đợi có hai phút thôi, lẹ lắm.
เจ้าพระยา Tourist Boat นะคะเจ้าพระยา Tourist Boat Blue Flag ค่ะ Boat stop ราชินีราชวงศ์ไชน่าทาวน์ไอคอนสยามค่ะ
โอ้ ไอคอนสยาม พาหลานไปเบิ่งไอคอนสยามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็น แม่ปะคิน ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน ว้าวบรรยากาศ หามุมนั่งก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะเคยนั่งบ่ เรือใหญ่อยู่ประเทศไทยนี่ เกิดมาก็บ่เคยพบบ่เคยเห็นเนาะบ่พรเพิ่งได้นั่งครั้งแรกในชีวิตพ่อแม่พี่น้องเบิ่งความเจริญความสวยงามของประเทศไทยเบิ่งฝรั่งตื่นเต้นโด่งดังโด่งดังเอาดีใจพ่อแม่พี่น้อง ป้าตกประเทศไทยมีหดเรือโดนอยู่ใต้ แม่น้ำเจ้าพระยาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมืองในฝรั่งถ่ายลงถ่ายรูปเต็มอยู่ ฝรั่งตื่นเต้นเนาะบ่พรก็ตื่นเต้นเกิดมาบ่คิดว่าสิได้มานั่งเรือแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะบ่เคยนั่งเรือใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตพ่อแม่พี่น้อง อ่าตกจะบัดสวยงามแถวประเทศไทยนี่เบิ่งเอาเด้อ ผู้ใดบ่เคยพบบ่เคยเห็นมาเบิ่งเด้อนี่มาเบิ่งความสวยงามประเทศไทยนี่ อ่าตก นี่เด้อบรรยากาศนั่งเรือครั้งแรกในชีวิต มีแต่ฝรั่งพ่อแม่พี่น้องเลย
ท่าเรือต่อไป ราชินี เอ็น เจ็ด ผู้โดยสารสามารถไป วัดโพธิ์ ปากคลองตลาด ท่าเตียน และรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน สถานีสนามชัยได้ที่ท่าเรือนี้
ฝรั่งถ่ายรูปเต็มเลย
Next pier ราชินี เอ็น เจ็ด Alight here for วัดโพธิ์ or Temple of Reclining Buddha
อ๋อไปพาร้านไปเล่นไอคอนสยามมาพี่น้องเลย
หัวฝอซี่ ท่าเตียน Flower Market
ฝรั่งถ่ายรูป กันเต็ม
and เอ็ม อาร์ที
ฝรั่งก็
Blue Line สนามชัย Station
ชื่นชอบประเทศไทยเนาะ
ราชินี ราชินี สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชินี
ท่าเรือราชินี
ราชินี For passengers alighting here, please stand by at the end. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
โอ้พ่อพี่น้องบ่พรก็บ่เคยนั่งจักเทื่อหาก็มาพบมาเห็นเนาะ เรือนั่งเรือแม่น้ำเจ้าพระยาครั้งแรกในชีวิต อ๋อเรือสิเทียบท่าบ่นี่ คนหลายขนาด <laughs> ทีมงานข่อย โอ้วิวกรุงเทพงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เมืองวิวกรุงเทพวัดว่าอารามอยู่ประเทศไทยนี่ สวยงามขนาดเลย บ่เคยพบบ่เคยเห็นเนาะ โอ้ สุดยอดขนาดพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดสุดยอด อ่าตกนั่งเรือเที่ยวแม่น้ำเจ้าพระยาครั้งแรกในชีวิตเลย สถานที่สวยงาม วิวงามแห้งหานั่งตอนค่ำๆแห้งสิสวยงามพ่อแม่พี่น้องส่งใต้ไผ่อย่าง เบิ่งได้ในการสร้างสาประเทศบ้านเมืองประเทศไทยพวก โอ้ลอดสะพานแล้วพ่อแม่พี่น้อง อากาศก็ดีคือครึมๆซ้ำมานี่ คือฝนจิตกแต่บ่ตก ฝรั่งยืนงงเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้สะพานผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาทุกคน วัด สะพานพระปกเกล้า นี่พ่อแม่พี่น้องสะพานพระปกเกล้า สวยงามขนาดนี้เลย ไว้ว่างๆก็มาเล่นมาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ประเทศไทยสวยงาม น่าเที่ยวเนาะ ความสวยงามอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ แต่ว่าบางคนก็ได้บ่ได้มาเห็นมาเที่ยวเนาะมันก็เลยบ่ฮู้ว่าประเทศไทยสวยงามจังใด บางคนก็ติดแต่ภารกิจเฮ็ดไร่เฮ็ดงาน ทำการทำงานนี่
ท่าเรือต่อไป ราชวงศ์
แม่พ่อแม่พี่น้องตึกนี่อะ
เอ็นห้า ผู้โดยสารสามารถไป
ตึกอย่างเด้นี่คืองามแท้นี่
สำเพ็ง
เห็นบ่นี่
เยาวราช ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier
สวยงามขนาดตึกนี่
ราชวงศ์ เอ็น five Alight here for Chinatown สำเพ็ง Market
โอ้ย
ถังเหรินเจีย
คุ้มแล้วไปนี่ ฝรั่งถ่ายรูปเต็มเลยพ่อพี่น้อง ฝรั่งถ่ายรูปเต็มเลย อ๋อเรือซับคลื่นล่ะ ฝรั่งตื่นเต้น ได้นั่งเรือประเทศไทย
ราชวงศ์ ราชวงศ์ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชวงศ์ ราชวงศ์ For passengers alighting here,
สวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องประเทศไทย
please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.